สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ตอนนี้เราอยู่กันหน้าเกม Fortune Ox นะคะ วันนี้เราอยู่กับ Lucky Niki นะคะ ในทุน 16,902 บาทนะคุณผู้ชม ไปดูตารางการจ่ายกันก่อนนะคะ อ้าวกดผิดเหรอ เดี๋ยว มือปิ้น วัวนะคะ เป็นวายนะคะ ก้อนทองจ่ายแพงสุดรองลงมาเป็นหีบนะคะ ตัวถูกสุดก็คือประทัดนะคะ เกมนี้ไม่มี scatter นะคะ รอวัวโดดอย่างเดียวนะ รายการจ่ายก็10ลายนะคะ เกมนี้นะ ก็ไปกันเลยค่ะ มา 16,900 ใช่ไหม ขอไปที่ 20 เลยแล้วกันนะคุณผู้ชม ฝากเยอะมาก โอเคได้อยู่ ฝากจนหลอนเลยนะคะตอนนี้ มีแต่คลิปเสียนะ วันนี้ขอสักคลิปเด้อ จะได้กับเขาไหมนี่ ฝากจน งงไปหมดแล้วตอนนี้ ยังไงก็ไม่แนะนำให้ทำตามนะคะ สำหรับคุณผู้ชมที่เล่นอยู่แล้วก็ดูไว้เป็นแนวทางนะ ถ้ามันแตกก็มาตามนะคะ แต่ถ้าไม่แตกก็ใช้วิจารณญาณกันเอาเองนะคะ ส่วนใครที่ไม่ได้เล่นนะคะ ก็ดูเพื่อความบันเทิง ความสนุกสนานเพลิดเพลินแค่นั้นพอนะคะ ก็มาลองพี่วัวนะคะ พี่วัวจะช่วยชีวิตข้าพเจ้าไหม ขอหน่อยเถอะ เอ้ย เบ็ด20เอ้ย หมดไป40ไม้ ไม่มีสปริงเลย นะคะ ใจเย็นก่อน <laughs> 120แล้วกัน หมายแรกก็โดดเลย อุ้ยโดดจริง อ้าว ปักปุ๊บขึ้นไม้แรกโดดเลยนะคะ เบ็ด120นะไม้นี้นะ ขอดีๆหน่อยเถอะ โดดแล้วแสดงให้หน่อย แสดงหน่อย มาอีก ไม่เอาแบบนี้ดิวะ ได้เลย พอแล้วแค่นี้ อย่าไปเยอะ เบรกไม่มีนะ โอ้โห หัวจะปวดใจแบบนี้ เอาซ้ำไหมอะ ซ้ำ ไม่ซ้ำไง โอ้ย 3,600นะคะ มีทุนเข้ามา 16,000 ช่วงนี้ไม่ค่อยอยากจะตั้งเป้าเลยคุณผู้ชม ลบจนหลอนน่ะ
666
โอ้โห โดดแล้วก็เหมือนไม่โดดนะเมื่อกี้นี้นะ ขออีกสักทีสิ 480 960 ไปต่อ 120นะคะ 60 300โอเค240 36โอ้โห จะหมด 80 แล้วคุณผู้ชม 120 นะคะ เอา ไม่โดดไง โอ้โห นี่ก็เอ้ย มาไหมอะ ไม่มา โอ้โห ก็ยังไม่ห่างทุนนะคุณผู้ชม ขาดทุนอยู่นิดหน่อยนะตอนนี้แต่ก็ไม่เท่าไหร่นะคะ มาอีกสักทีดิ โอ้โห 200 ไปเลย จัดไปสิครับน้องๆ กลัวอะไรช่วงนี้ก็มีกิจกรรมไลฟ์เนี่ยนะคะ ที่ช่อง TikTok นะ 200 ขอดีๆหน่อย ขอแจ่มๆโอเค คูณ10ไป 20,000 โอ้โห ไปยังชั่วหน่อยมาอีก 300 60 60 60 60 อีกอ่ะเอ้ย 700 120 นะคะ400 อันนี้ก็ตื่นมาปั่นแต่เช้าเลยนะคุณผู้ชม ฝากจนนอนไม่หลับแล้วอ่ะช่วงเนี้ย <laughs> คิดแต่อยากขึ้นมาปั่นนะ แต่วันนี้วัวมาดีนะ ได้อยู่นะ ถ้าใครจะตามนี่ตามวัวได้นะคะ วันนี้วิโดดอีกแล้วมา 200 มาขอดีๆ อีกสักรอบนึง อีกสักรอบนึง เลยไปก่อน มาเหอะ อันนี้ก็ได้ อันนี้แหละ โอ้ย แบบนี้ไม่ดีนะ เอาอย่าค้างดิ 400 นะ 200 ตอนนี้ก็กำไรแล้วล่ะคุณผู้ชม แต่ก็ น่า ขออีกสักหน่อยอ่ะ เพิ่งเข้ามานะ 6,000 นะคะ จริงๆมันก็ถือว่ามันแตกได้แล้วนะ แต่มันยังแบบ เบาๆอยู่อ่ะ หมายถึงตัวตอนนี้ที่เบาอยู่ <laughs> อ่ะ เพิ่มเป็น 400 เลยค่ะ โอเค 600 โดดไม้ 400 ให้สักทีเด้อ มา ไม่ต้องโดดครับ ไม่ต้องโดดก็เข้าเองได้ 20,000 ครับน้องๆ จัดไป โฮ้ย ใช้ได้อยู่แล้วเนี่ยวันเนี้ย อ่ะ อือหือ มา
牛财旺盛，牛进百倍，
โอ้
666，
เอ้ย
太秀了！
กระโดดไหมล่ะ ได้อยู่ 400
牛气冲天！
400แจ่มว่ะ เบดสูงวันนี้แจ่มดีนะ ขอดีๆ โดดแล้วขอดีๆ อย่าให้อายเขา เมื่อกี้นี้ไม่โดดยังดีเลย มาเหอะ อ่างโปงอ่างเปา พอแล้ว โอ้โห จะให้อะไรเนี่ย ลุ้นเยี่ยวเหนียวแล้วเนี่ย ส้มอีกแล้วเหรอ ไม่เอาไปก่อน ไม่เอาเด้อแบบนี้ โอ้โห อย่างนี้ไม่ไหวนะเนี่ย สู้ไม่ได้นะ เมื่อกี้นี้ดีกว่าเลยนะ โอ้ โดดทำไมวะ โดดไหม ไม่โดด ไม่ต้องโดดก็ได้ 50,000 56,000แล้วตอนนี้ก็ ขออีกหน่อย ขออีกหน่อย ลองก่อน จะปัด ว่าจะปัดเศษเข้าซะเฉย ดูดิ อ่ะ อีก 20,000 ครับน้องๆ จัดไปครับ 73,000 แล้วนะตอนนี้นะ
666，
เลิกดีอะ เลิกดีไหม พอยัง อีกสักนิดนึง
太秀了！
มา ขออีกสักทีสิล่ะ โอ้ย
牛财旺盛，
ไม่โดด โอเค
666，太秀了！
ปั่นเองนะ เดี๋ยวขอปัดเศษแล้วกัน ปัดเศษเนี่ยปัดเศษ ไม่เข้าเราไม่โดดแล้วเนี่ย ขาเสียหมดแล้วมั้ง โอ้โห
666，
อ่ะ อีกนิดนึง
太秀了！
โอเค ไปต่อยขอเรื่อยๆเหอะโอ้โห ทอนมาดี
666，
ทอนบ่อยๆก็โอเคอ่ะ อ้าว ลืมกดเลย นั้นปัดอีกหน่อยแล้วกันนะเศษอะ
太秀了！
โอเค มาอีก
666，
ของามๆแจ่มๆสักอันเถอะ โอ้โห
太秀了！
มา 8,200 นะคะ โอเคอยู่
666，太秀了！
เฮ้ย อ่ะ
666，
ปัดไปปัดมาเพลินนะ เอาอีกทิ้ง เอาอีกทิ้ง โดด
牛气冲天！
โอ้ย อันนี้เลยก็ได้นะ จะได้จบจบ หวายลง โอ้โห แจ่มเลย ถ้าได้ตัวนี้แจ่มเลยอ่ะ โอ้ย ไม่เต็มคุณผู้ชมเหลืออันนึง โอ้ ไม่งั้นนะ ไม่งั้นนะ พูดเลย โอ้โห เหลือตัวเดียวเองอะคุณผู้ชม
牛劲百倍。
พอแล้วนะคุณผู้ชม โอ้ย เดี๋ยวเอาแค่สัก 97,000 นะคะ เอามาที่ 16,900 แค่นี้ก็กำไรแล้วนะคะ สำหรับคุณผู้ชมที่ชอบคลิปนี้เกมนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะ จะได้แจ้งเตือนคลิปหน้าที่จะลงนะคะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ